แม่คูณเงินนะจ๊ะแม่คอกควายยายบุญเริ่มขอนแก่นนะจ๊ะมึงดูน้องขุนทองยังกินนมอยู่เลย
เพิ่มพูนแม่เพิ่มพูน
เพิ่นให้ลูกเพิ่นกินนมอยู่
ตัวนี้มันบ่มีเขียวตัวแม่
มึงดูลูกหนาแน่นขนาด วัย8 เดือนอายุ8 เดือน กินดีดีมึงดูดูจวบจวบอยู่พี่น้อง ขี้ตมเต็มตัวอยู่เล่นดีก็ดอกกระเดียมึง ลูกหนาลูกแน่นขนาด สูงสีท่วมแม่แล้ว นะคะ สีหยวกเนาะแม่เนาะโตมัน โตเพิ่น
ลูกบักกันนั่นลูกบักกัน
ลูกไผก่อ
ลูกบักกัน ลูกบักกล้วยดอน กล้วยดอนหนองบัวลำพูบักอีหยังบัก แก้วฟ้าแก้วฟ้า แก้วฟ้า กล้วยดัง
มึงดูมันกินนมฟองเต็มเลย ให้ลูกกินนมดีดีสาวสวย6-8 เดือนแล้วก็ยังกินนมอยู่ <laughs> นมเพิ่นมีอยู่ตี
สาวสวยดิ
ลูกหนาแน่นขนาดเลยแม่
เอาเรื่องสวยนี่แหละ
แน่นอีหลีว่ะ
ฮะ คุย ฮะ